อ่าเคยเป็นกันหรือเปล่าครับสำหรับคนที่อยากเติม skin สวยๆ ใน ROV แต่ราคาก็แสนแพงแพงนี่แหละครับเพจเติม ROV ถูกจริง ผมแนะนำเลยครับ เป็นเพจที่รับเติมเกม ROV ราคาถูกชัวร์ปลอดภัย ใช้แค่ Open ไอ ดี ไม่จำเป็นต้องให้รหัสนะครับ เป็นเพจที่เติมถูกมากๆ ผมไปเติมมาแล้วนะครับ ก็เติมไวมากๆนะครับ แค่พิมพ์ค้นหาเพจแล้วก็ทักแชทเข้าไปว่าต้องการเติม ROV แล้วก็โอนเงินส่งสลิป แล้วก็ส่ง Open ไอ ดี ให้แค่นี้แหละครับ ก็รอไม่เกินสามนาที คูปองเข้า ไอ ดี แน่นอนชัวร์ครับ
ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ไป
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ CHUCKYGUY เนาะก็วันนี้ผมก็จะมาสอนการอ่าอ่านเกมการเดินเกมของ Raz นะครับแบบดุดันต้นเกมเนาะกดดันยังไงให้ได้ ให้ฝั่งเราได้เปรียบนะครับ ก็มาดูกันเลยครับก็ขั้นแรกพลังแฝง rune item ผมก็จะแปะอ่าไว้ต้นคลิปตามนี้เลยนะครับ นี่นี่ครับผมอ่าตอนนี้ผมเอาละเวทป่าดีกว่า เอ้ยติมี่เจ็บมันเนี่ยเอ้ยติมี่ยังไงเอ้ยติมี่ขึ้นหลอดแล้วเอาดิเอาดิ โดนไปอีกหนึ่งหมัด ผมต้องถอยก่อนวะเฮ้ยเข้าหลังมีคนเข้าหลังนะ เอ้ยงัดเอ้ยงัดสองเอ้ยงัดสองมาหน่อยมาหน่อยสวยเพื่อนสวยโอ้โหตายสองแล้วเนี่ยเรียบร้อย ได้สามคิวอ่ะต้นเกมเออ carry แหลม carry แหลมเอาหน่อย เฮ้ยฟิกเอาเฮ้ยเอาไม่ไปเอาไม่ไปวะเฮ้ยมันโดนจับขานี่หว่า เฮ้ยมันฟิกลบก่อนถอยมา เพื่อนถอยก่อนเพื่อนไม่ไหวนะไม่ไหวนะ เอ้ยติมี่เฮ้ยไม่ติมี่ไม่ห้าวจังวะ เรียบร้อยตายฟรีครับ สบายเลยต้นเกมได้สี่คิว ก็ตอนนี้ผมก็กดมาห้าคนนะครับกดมากับเพื่อนสี่แล้วก็มีบัตเตอร์ไฟอีกคนหนึ่งที่เป็นอ่าเม็ดส้มนะครับเอ้ยไม่ใช่เม็ดส้มเม็ดม่วงอ่าระดับประเทศ top top ประเทศนะครับ โอเคตอนนี้ก็เลนบนก็ถือว่าสูสีนะเป็นอาร์เลนกับคิวกอด ส่วนตรงกลางเรายืนเลนชนอะไรวะลืมไปละ <laughs> น่าชนวีล่าหรือเปล่าไม่ใช่ละใช่ละน่าจะน่าจะเป็นวีล่า โอเคตอนนี้ซิป เพื่อนผมบอกให้เข้าไปแดงอ่ะ เขาเล่นตีมี่เลี้ยงเอรันดอร์นะแผนเขาคือ เขาต้อง snowball ต้นเกมหนักๆเนาะเพื่อเอาเงินอุ๊ยผมว่าไปหนึ่งทีว่ะ ตีมี่มันห้าวจังวะ เอาไปหนึ่งหมัดเอาไปหนึ่งหมัดห้าวนักห้าวนัก เฮ้ยได้นะนี่เฮ้ยเอเลนดอร์เจ็บเอเลนอื้อหือดันกูอย่างแรงเลยเฮีย เอาหน่อยเพื่อนเพื่อนเข้ามาเพื่อนเอเลนดอร์เจ็บจัดเลย ต่อยไปโดนโดนติมี่นะเนี่ยโดนติมี่ คือฝั่งนู้นนะครับคือเขาเล่นต้นเกมเหมือนกันเนาะเขาเอาตีมี่มาเลี้ยงเอรันดอร์เนาะถ้าเขา snowball หนักๆได้ช่วงต้นเกมก็จะรวยมากๆเลยนะครับแต่เราต้องหยุดโดยการเอา Raz มาเคาน์เตอร์นะก็คือ Raz สามารถ เดินป่วนได้นะเพราะ skill Raz ตอนเวลแรกๆมันไกลนะครับแล้วก็มี ซี ซี มี damage ลดเกราะได้แล้วก็ สามารถความสามารถของ Raz ก็คือมันพริ้วด้วยนะครับ เราก็ไปตัดป่าตัด creep ตัดตัวเล็กอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะครับช่วงต้นเกมโอเคข้างล่างบุกแล้ว ตอดก่อนหนึ่งจังหวะหนึ่ง step ผมไปไม่ไหวปะผมต้องรอเพื่อนเล่น เอาแล้วบัตบัตฟาร์มเสร็จแล้วนะเราต้องเราต้องเล่นล่างว่ะเฮ้ยเอาได้ได้ได้เพื่อนได้ได้ได้ มามาเรามาเรามาเพื่อน โดนไปหนึ่งตายแตกเอ้ยอ้าวมาหลบได้สวยอือแล้วก็ยังตายอยู่ดี หลบได้ก็ตายอยู่นะเพื่อนสอง kill ว่ะ double kill ถือว่าเปิดได้สวยนะเจ็ดศูนย์แล้วต้นเกมอ่ะ โอ้โหบัตฆ่าไปอีกหนึ่งตัว ยับบอกเลยตอนนี้ยับ บัตระดับประเทศเราก็ต้องเลท่อหล่อเท่อยู่แล้วทีมเราอะ เราได้ป้อมล่างตั้งแต่สามนาทีเลยนะโอ้ยป้อมตีกูอีกแล้ว โหเจ็บชิบหายเลย คลิปหมดพอดีเลยครับ ตอนนี้เราก็พยายาม พยายามป่วนป่าให้ได้มากที่สุดนะครับการเล่น Raz นะครับเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่เล่น Raz มือใหม่เนาะก็ควรที่จะ ใช้ skill สองเช็คพุ่มด้วยนะครับเวลาเราไม่มั่นใจว่าตรงไหนมีคนหรือว่าอ่าศัตรูหายใน map เนาะเราไม่เห็นศัตรูใน map แล้วก็ปล่อยหมัดเช็คพุ่มเฮ้ยตรงนี้ที่มีอมสวยว่ะเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วเนี่ยสวยไถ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 สองอือหือชุบสวยนะเนี่ยแต่ว่าผมไถสวยกว่าว่ะ น่าจะตายผมจะตามไปนะตามไปตามไป เอาติมีไบโอรัสไบโอรัสกูไอ้เหี้ย เออฟิกเกอร์ฟิกเกอร์เป็นไงล่ะมึงเรียบร้อยลาวิว เอาเอาอาเลนมาแถมอาเลนมาแถมหรือเปล่าโอ้โหมันหนีไปแล้วว่ะ นี่มีคนชมว่ะโอ้เอาเอาเอาไปหนึ่งทีชมแล้วว่าเอาไป ให้งัดกำแพงไอ้เหี้ยเอ้ย เอากิวกอดไปหนึ่งหนึ่งกับอาเลนหลังป้อมอีกเอาออกมาดิออกมาดิเพื่อนออกมาออกมา อือหือ เอาโดนอีก <laughs> มึงไปโดน อันติลาวิวอีก โอ้ยหัวใจส่งหัวใจก็คือการเล่น Raz นะครับสำหรับ มือใหม่เนาะก็คือ skill สองเป็น skill ที่ cooldown ไวมากๆเนาะเราสามารถปล่อยเช็คป่าได้นะถ้าโดนมันก็จะเป็น เออผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะ อาร์ วี เป็นเกมหนึ่งที่เสียงมีผลกับเกมมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้า skill โดนมันจะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้า skill ไม่โดนก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งตอนนี้บวกก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยอธิบาย อาเลนอาเลนตายหนึ่งตายหนึ่ง เอ้ย slow แล้วสวยบัตบัตเอาขอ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 เออขอ ได้อีกหนึ่งตัวตอนนี้สกอร์เราสวยจัดเลยสี่ศูนย์แปดสกอร์รวมทีมก็สิบสี่ศูนย์นะถือว่า เปิดมาได้สวยเห็นปะ เฮ้ยมีติมี่ชมอีกแล้วว่ะทำไมเล่นเก่งจังเอาวะ อยู่แล้วอะครับคุณภาพอะเนาะเล่นเกมอะ ขิงหน่อยขิงหน่อย ก็คือเมื่อกี้ที่ผมบอกไปก็คือเป็น trick อีกอย่างหนึ่งเนาะ ที่คนในเกมอาจจะไม่รู้เนาะหรือว่าอาจจะไม่ได้ใส่ใจเลยนะครับ การเล่นเกม Rov แนะนำนะครับ บางคนไม่ชอบเปิดเสียงนะแต่ผมแนะนำให้เปิดนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ฮีโร่ที่เป็นตัว skill สามารถเช็คพุ่มได้นะครับ หลาย ๆ ตัวเลยเนาะถ้า skill โดนมันจะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ ความต่างระหว่างเสียง แต่อันนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดเสียงในเกมให้ฟังนะ แต่หมายถึงว่าถ้าคุณไปเล่นอ่ะ คุณต้องเปิดเสียงในเกมนะ จะช่วยได้เยอะเลยครับ ถ้าเราเช็คพุ่ม skill โดนมันจะเป็นอีกเสียงหนึ่งถ้า skill ว่าวก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง trick สำหรับการเล่นเกม Rov เลยนะ ไม่ไม่ไม่ใช่แค่ mage นะ คือทุกตัวเลยครับ ถ้า skill โดนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ความเสียงของการใช้ skill โดนศัตรูหรือว่าโดน creep โดนอะไรจะจะต่างจากเสียงที่เราใช้ skill ไม่โดนเลยนะครับ นี่ก็เป็น trick ที่ผมจะแนะนำเนาะ การเล่น Rov ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลนบนก็บอกกันไปเลนล่างเราได้เปรียบแล้วตอนนี้สกอร์เราสกอร์รวม สิบห้าหนึ่ง ก็เคลียร์เลนไปก่อน ผมค่อนข้างที่จะอธิบายไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพยายามจะพูดในสิ่งที่ผมคิดในหัวตอนที่เล่นอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ creep กลางก็ เคลียร์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ทรงๆไปก่อนเนาะ เกมเราก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับ ก็ยังไม่เสียเปรียบมากๆ ก็พยายาม snowball ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเลนล่างมีสองเฮ้ยเอเลนดอนติดไปแล้วนะเนี่ย เอาปะวะ ไม่มีใครตามวะ เออไปหนึ่งหมัด เลนกลาง creep เข้าแล้ว โดนไปหนึ่งหมัดตีมี่ อย่าห้าว อย่าห้าว เฮ้ยแบบนี้ตายแล้วเนี่ย เฮ้ยตายแล้วเนี่ย เอ้าไม่ตายอีก หัวเลนลงไถมาไถมา ช็อตนี้ผมผมผมกะ flicker แล้วไถดัก เอาตายไปหนึ่งโอเอเลนดอร์มาตายเฉยเลย คือเมื่อกี้ผมกะให้ค่าเอเลนอาเลนนะ คือผมไถออกจาก fight หรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะไถออกจาก fight แหละ ก็เลยไม่ค่อยไม่ได้ฆ่าเลย เสียดายจัดกะว่าจะลากไม่ให้ฆ่า แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรายังได้เปรียบอยู่นะครับ ยังไม่เสียเปรียบมากมาย เพราะว่าสกอร์เรานำขาดมากๆนะ คือเงินเรานำด้วยแล้วก็สกอร์นำป้อมเราก็นำนะครับ ก็ต้องแบบพยายามเล่น safe safe ละรอบนี้ เราจะพลาดไม่ได้นะ เพราะว่ายิ่งเรา kill เยอะนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ การที่เรา kill เยอะๆแล้วเราไปตายนะครับ เราจะโดน shutdown เนาะ shutdown คือการ ศัตรูจะได้เงินเยอะมากๆสำหรับการ shutdown เราเนาะทำให้ศัตรูอ่าฟื้น ฟื้นกลับมาได้เนาะเราเพราะเขาได้เงินจากการ shutdown เยอะมากๆ ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันได้เยอะมากอะสามารถพลิกเกมได้เลยนะครับ เราก็พยายามเล่น safe safe หน่อยถ้า ถ้าเกมเรานำขาดๆแล้วแบบเราอย่าห้าวนะครับ ไม่งั้นเราจะโดน shutdown นะครับ เราก็พยายามหาจังหวะเล่นดีๆนะเราจะ เราจะแบบพลาดพลาดไม่ได้นะ เพราะว่า late game มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็อาจจะโดนพลิกเกมได้ โอเค การเล่น Raz ก็เหมือนเดิมนะเนี่ยเห็นปะผมจะเช็คพุ่มตลอดนะ skill สองมัน cooldown ไวมากๆครับ เนี่ยผมจะไม่ไม่ประมาทเลยนะ ผมจะพยายามต่อยเช็คพุ่มทุกพุ่มก่อนที่จะเข้าพุ่มนะครับ อันนี้สำหรับการเล่น Raz เนาะตัวอื่นก็สามารถทำได้เนาะแต่ว่ามันแล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะครับแต่สำหรับการเล่น Raz คือต้องทำนะ ถ้าอยากอยากจะเก่งขึ้นเราต้องฝึกฝึกเช็คพุ่มนะครับ เพราะว่าบางครั้ง skill play เราไม่สูงแต่เราอ่านเกมเป็นเราเราทำจังหวะได้ดีมันก็มีประโยชน์กับทีมนะครับ ก็เป็นอีกอย่างที่อยากจะแนะนำโอเคเฮ้ยซิปเก่งแล้วว่ะไถออกมาก่อนหนึ่งตัวโอ้มามาชุบว่ะ อือหือไหวไหมเนี่ยทีมเราเฮ้ยใจเย็นเพื่อนสถานการณ์เสียเปรียบนะเนี่ย ผมพยายามต่ออยู่ตอนเนี้ย อ้าวตายหมดเลย ขอขอหน่อยอืมห้าวนัก ฝั่งตรงข้ามตายสองว่ะ ผมต้องไปเอาบนว่ะผมรู้สึกว่า เอาป้อมดีกว่าชัวร์กว่าเยอะ เพราะว่าถ้าไปบวกนั่นโดนตายคาบ่อไม่ไหว ตอนนี้ผมจะพยายาม save นะผมจะไม่ตายนะเพราะว่าผมโดน shutdown แน่ถ้าผมตาย เออตีมี่มาเอ้ยตีมี่มาโดนไปหนึ่งหมัดโดน skill ไบโอบวกกับ Raz ยังเจ็บ เฮ้ยผมว่าวอะไรวะเนี่ยมั่วมั่วชิบหายเลย <laughs> เฮ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันเกาะหัวอะไรเกาะหัว ไถออกไปอย่าอย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผมตายนะตายนะ ตาย เดี๋ยวที่นี่ตัวเดียวว่ะ วีล่ามาอีกตัวแถมหรือเปล่าอุ้ยว่าวไปดิ แถมหรือเปล่าวีล่า แถมหรือเปล่าตายหมดตี้เรียบร้อยเก็บไว้ โอเคนี่ก็เป็นเกมแบบการเล่นแบบเดินเกมผมเนาะผมอธิบายค่อนข้างงงเนาะแต่ว่าก็ผมพยายามบอกทริคอะไรต่างๆให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ก็คลิปผมจะพยายามปรับปรุงเนาะตอนนี้ผมก็พูดไม่ค่อยจะ เก่งเท่าไหร่ผมไม่มีสคริปต์ด้วยแหละประเด็นผมก็พูดไปเรื่อยเห็นอะไรก็พูดนึกอะไรออกก็พูดนะครับก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมากๆนะครับก็คลิปหน้าผมก็จะมาทำประมาณนี้อีกนะครับจะอธิบายให้ดีกว่าเดิมแล้วก็ พยายามจดสคริปต์สาระสำคัญด้วยกันเนาะโอเคนี่ก็เป็นสกอร์ damage item rune ที่ผมทำได้เนาะโอเคก็ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ถึงพันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย